บูบี้ไป
เอา เอา
ไหวไหมล่ะ
เอาเฮ้ย ไปเลยเหรอเฮ้ยไปถึงนู่นเฉย มา
ดีมสู้ๆสู้ๆดีม
เขาเป็นคนขัดขวางเราคนเดียวใช่ไหม
ใช่
พี่เวฟคอยดูคนผ่านง่ายนะพี่เวฟคอยดูผมนะ
ก็ easy
เรียบร้อยคนผ่านง่าย คนผ่านง่าย
อันนั้นแน่
ใครโดนอ่ะ
คุณเวฟไปแล้ว
โอ้จบแล้ว
คุณเวฟได้วิ่งอย่างเดียว
คุณเวฟ
เฮ้ยคุณเวฟเข้าไปแล้ว
คุณเวฟเอาดีๆนะเอาดีๆนะผมจะกดปุ่มเขียวนะ
เวฟเรารู้จักกันมานาน พี่เวฟเรารู้จักกันมานาน
เวฟไปเสาสองคุณเวฟไปเสาสอง
อืม
มัวแต่ขำ
ไปแล้ว
ตื่นไปดิไปดิ ไปดิไปดิไปดิ เอา เอา เฮ้ยมันดีเลย
วิ่งมาเลย
ถ้าไม่รอดนี่ไม่รู้จะว่าไง
เอาแล้วเอาแล้วจะมีเสียสละไหม เอ๊ะไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอก
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
ไปแล้ว
สวยคุณเวฟเราชนะแล้วเราชนะ
แตกสามเลย
ได้ไงอ่ะ
มันไกลอยู่แล้ว
ป่นกันใหญ่คนขัดขวางมันเก่งก็แบบนี้แหละ
อ่อนเราอ่อนให้ไงเดี๋ยวเขาไม่มีคลิปชนะลงไง
เฮ้ยคนเดียวเลยเหรอ
เฮ้ยคนจูไปแล้วอ่ะ
จะรอดไหมเนี่ยบีโตะเขาเก่งอ่ะ
อีกเกม
I'm the fast
ไปแล้ว
อ้าว
ไปไหน
เรียบร้อย
อะไรวะมันตั้งแต่ไปกู
ระวังระวัง I'm the fat
อ้าวไปไม่ได้ไป ไปก่อนเลยคุณผู้หญิง
เดี๋ยวไม่ใช่
ไปเลยไปเลย
ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
เฮ้ยใครรัดไปฝั่งนู้นเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
เป็นไงเราเนียนเราเนียน
ใช่เราเนี่ย
คุณเบสอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เออเฮ้ยเรามานั่งจิบกาแฟกันก่อนไหม
ได้
ได้จิบไปเลยจิบไปเลยจิบไปเลย
ไปแล้วมีคนไปแล้ว
เอา 1 2กูไปแล้ว
เฮ้ยเรารอดอีกแล้ว
เราจะนับ1 ถึง 3นะ1เอ้า รอด
ไม่โดนอ่ะ
ยังเก่งอ่ะ
สว่างแพรว
เออ ด่านนี้กูไม่ไปนะ
อันนี้ต้องเสียสละคนหนึ่ง
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าวเขายังไม่กดเลย
ยังไม่ทันได้กดเลย
ยังไม่ได้กด
ไม่กดเรา
ไม่ได้แดก
คอมีเราเอาไงดี
เดิน
เดินรู้แล้วว่าเดินอ่ะใครจะเดินนายหรือเราไป เป่าฉุบ
เป่ายิงฉุบ1 2 3อัน
ฮะ
ไปออกกันไกล
เอาเราออกค้อนเราชนะไปคอมี
เราต้องไปเหรอ
เออ
ตัด
คนชนะไปคนชนะต้องเสียสละ
คนชนะ
นายกระพริบตานะเราไปอยู่ตรงนู้นเลยนะ
ได้แล้ว
โอ้ยทำไมโอ้ยไปยังไงวะเนี่ย
ไม่รอดเอ้า
เขายังไม่
กดเลย
เฮ้ย
ได้คนเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยเราขอผ่านได้ไหมด่านเนี้ย
เห็นข้างหลังไหม
ได้คนเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยเราขอผ่านเราขอผ่านเราขอผ่านเฮ้ยอย่า เอ้าโอ้โห
ตากอะไรเงี้ยก็ไม่รู้
เห็นมันไฟมันมีแสงแดงตามหลังไอเห็นเปล่า
โอ้ยเอาอีก
เอาอีกแล้ว
โดนอีกแล้วว่ะ
เอาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
คู่นี้อีกแล้ว
เฮ้ยเราจะได้ล้างตา ขี้ตาเยอะ
แสดงว่าขี้ตาเยอะ นั่นไง
ไปเลยไปเลยไปเลยปล่อยปล่อยปล่อยไม่กดไม่กดรอบนี้
ไม่จริงอ่ะไม่กดก็ไปยืนเสาอื่นดิ
ยืนเฉยระยะมันไม่ถึงแล้วเนี่ย
ไอตัวเล็กไป
เห็นไหมมันกดละ
เออ
ให้ไม่ได้อย่างนี้ อย่านะ
สวย
ดีมี่
สวยสวย
เฝ้าเสานั้นไว้เฝ้าเสาหมุน
เอา
มาที่เผลอที่เผลอ
ไปแล้ว
เออ เฮ้ยเสานี้เขากดไปยังอ่ะ
เขากดไปแล้ว
อ๋อ
ปึ้งแตก
กูจุกคนเดียว
ใครชนะไม่เกิดยา
ไม่เสียสละ เขายังไม่เขากดยังเอ้า เขาไม่กด
ทำไมไม่กดอ่ะเหมือนกูโดนเล็ง
เขาเล่นเขาจะเล่นคูเว็บซีเรียบร้อย
เฮ้ย
ไม่เราเรียบร้อยไม่กด
ไม่กดจริงนะ
ไม่กดจริง
เฮ้ยขอแบบขอด่านไทยๆบ้างดิ
ได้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 
เราเชื่อใจเราเชื่อใจ อ้าวนิสัยโคตรแย่อะ อย่ามองตากัน
ไม่ไปไม่ไป
ดีไป
ไม่ไป
เออไอตัวเล็ก เฮ้ยมือมันไวนะไอตัวเล็กอะ
มือมันไวรอบที่แล้วโดน ผมบูบี้ไป
เอา เอา
ไหวไหมล่ะ
เอาเฮ้ย ไปเลยเหรอเฮ้ยไปถึงนู่นเฉย อย่างไว
วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย
อันนี้ยังไม่กดอันนี้ยังไม่กด
เฮ้ยเอ้า ไม่รอด
ไม่เป็นไร เป็นไงครับเทคนิค
เอ้ยเสียสละเลยเว้ย
มา1 2 3กระดาษ
เอารอดสอง
กระดาษไปเลยที่รู้
แหม่
กูโดนเล่นแน่ๆเฮ้ยอันนี้เขากดไปยังอ่ะ
ยังไม่กด
เฮ้ยบิกิโต้เร็วๆผ่านไปไวๆ
อ้าว
เรียบร้อยรอดแล้ว
เฮ้ยเขารอดอุ้ยรอด สวยสวยเฮ้ยไป เอารอด
อ้าว
อ้าว
ขอเพิ่มอีกหนึ่งไหมไปดิ
ผมเป็นร้านน่ะ
อ้าวชิวดิ
เดียว
I'm the fast
นี่คนเดียวเหรอ
I am the fast
วิ่งเลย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 
ยาวยาวนะยาวยาว
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยคนข้างหน้าเขาไปไกลแล้วนะ สวย
วิ่งเลย
เอาตาย เฮ้ยยา ตูรอด
เฮ้ยเฮ้ยรอดรอดรอด
เออ สวย
วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเลย ยาวไป
วิ่งไป โอ้ผ่านเฉยครั้งแรก
ยาวไป ยาวไป
โอ้โหผ่านเฉยอะไรวะเนี่ย กูตาย
กด
ผ่านเฉย
ผ่านเฉยครับตายบทลงโทษ
ชะล่าใจประมาทประมาท
เฮ้ยคอมีรอดคนเดียวเหรอ
ตะกี้นี้ผมรอดคนเดียวผมวิ่งไม่สนอะไรเลย
<laughs> เราหูรับตาวิ่ง
วิ่งแบบพี่ตูน
ไม่งั้นมันจะ
ไปแล้วไม่สนใจ
คุณวอล์กไปด้วยนะ
เป็นไง
กระโดดหนีเป็นไงสุดยอดเลยคุณ
เออเราต้องถอยหลังว่ะถึงจะรอด
เขาไปนู่นแล้วเขาไปนู่นแล้ว
ไปเลยไปเลย
เอ้ยใครเขาบินอ่ะ เอาเขาบินไปดูแล้วเฮ้ยเพอ
ทีเผลอทีเผลอ เฮ้ยเราตายแน่เลยอ่ะเราไปอ่ะ
เสียสละแพ้นะไม่วันเกิดนะครับ
เฮ้ย
น่ะ
เห
มือนเขาเล็งเราไว้อ่ะ
เฮ้ยดิกิโตเขาเอาคุณเวสซี่แล้ว
ใช่เป็นคนเลงแน่
เฮ้ยหันหลัง
ใช่เป็นคนเลง
สองเลย
สวย
วัด
สวย ไป ไป
โดนนะโดนนะตรงนี้โดนนะตรงนี้โดนนะ
เอ้า มีคนผ่านอีกแล้วเฮ้ย เอ้า
ผมแตก
เราก็แตก
เราเป็นเพื่อนกันเขาใจร้ายนะไม่ให้ผมวิ่งไปเลยคนใจร้าย
คนใจร้ายขอสักด่านก็ไม่ได้
ทำไมข้างบนบนอะไรอ่ะ ไปแล้วผมไปของจริงแล้วเนี่ยฮัลโหล
ไปเราก็ไปแล้ว
อย่าลืมไปกดติดตามช่องบีกิต
มันกดอีกวะ
I'm the fat
เอาแล้วใครกดอ่ะ
อย่าลืมไปกดติดตามช่อง 096 Channel ด้วยครับ
ไม่จบใช่ไหม
กูต้องฝากช่อง
ไม่จบใช่ไหม
ไม่จบ
ไม่จบใช่ไหม
ไม่จบ
ยังไม่จบ
ไม่จบใช่ไหมฝากช่องเนี่ย
จบแล้ว
รอดว่ะ เอา
ผมขอโทษผม AFK
อย่า เขามีใจร้ายอ่ะ
เราไม่ได้ใจร้าย ผม
วิ่งเลยครับวิ่ง
ตรงนี้กดแล้วกดแล้ว
กดแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไปยืนที่อื่นดิ ไป
ทำไมแต่ยืน
ไปยืนที่อื่น
กดแล้วมีคนกด กดไม่ได้
อะไร
เฮ้ย
อะไร
ยังจะเป็นเสาได้
เฮ้ยนายระหว่างเขามองเรานายไปเลย
มันไม่มีอะไรให้กด
ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงได้ยังไงไอ้เป็นคนดีไอ้พูดเรื่องจริงตลอดนะ
ไม่จริงอ่ะ
ผมเป็นคนดี
จะโกหกจะยิ้มทำไมเนี่ยจะยิ้มทำไม
ไม่ได้ยิ้ม
อย่า
มันกดไม่ได้ผมดูเฉย
อย่าขอมีกดตัว S
S เหรอนี่ไง
ใช่
ไม่มี
ไม่ได้ไปแล้ว
ไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยรอด
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยสุดยอด
No
ไปเลยไปเลย
เอาให้สุดเอาให้สุด
นั่นไงคุณติดอีกแล้ว
อ้าว โดนหนีบ
อ้าวโดนหนีบ
โกหกว่ะโกหก
ไม่ได้โกหก
คนดีครับ
ไปแล้วนะครับผม
ผมฝากช่องหน่อยได้ไหม
ขอฝากช่องหน่อยครับแต่ไม่มีช่องให้ฝาก
ฝากช่องได้ไหม
มาทีละซ่องเลยมา
ช่องผม Nation TV
ได้
ผู้เล่น Nation TV ผมไม่มีช่อง
จริงปะเนี่ย
มีแต่ช่องคลอด ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวจริงปะเนี่ย
แม่ แม่
นึกว่านายมีช่อง
คุณเวฟเคยเล่นมุกนี้ไม่ฮาแต่เขาเล่นทำไมเขาฮากว่าคุณเวฟอ่ะ
ไปนอนนอนฝันดีชาวฟอร์ไก
บายบายแก๊งฟอร์กายผู้มีมงทุกคน
ฝันดีไอตัวเล็ก
ฝันดีคุณแล้วคุณจะเล่นกับผมอีกไหม
เล่นเราเล่นแน่นอน
Okay, see you. Have a good day. Good night, everyone.
บ๊ายบาย
Good night.
จะได้เจอกันไหม
Add friend add friend
ได้เจอแน่นอน
See you again. Call me
Next time. Goodbye. เจอกัน
อย่าลืมเป็นร้อนในนะ เจอปืน
เป็นร้อนในเป็นจนเจ็บปากไปหมดแล้ว ไม่ต้องเป็นแล้วเป็นทรมาน